กลับมาพบกันอีกครั้งในห้องเรียนครูรุ้งวิชาภาษาไทย ครั้งที่แล้วนะคะ เราเรียนบทที่ 1 เรื่องน้ำใสกันไปแล้ว วันนี้คุณครูจะมาพานักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนทักษะภาษา แต่ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาทบทวนบทเรียนที่เรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อน โดยนักเรียนลองดูภาพตามคุณครูนะคะ ตัวละครในเรื่องมีน้ำใส ภูผา ใบโบก ใบบัว เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง นักเรียนจำได้ไหม จากภาพเราจะเห็นน้ำใสเดินถือกระติกน้ำไปหาภูผาที่เล้าไก่ เกิดเหตุการณ์หนึ่งทำให้น้ำใสตกใจ น้ำใสช่วยภูผาเก็บไข่ และหลังจากนั้นน้ำใสก็นำน้ำแข็งกดที่อยู่ในกระติก เอามาให้ภูผาและเพื่อนช้าง นั่นก็คือใบโบกและใบบัว นักเรียนยังจำได้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเรียนจำได้แล้ว เราจะไปเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ โดยนักเรียนนะคะ หยิบหนังสือทักษะภาษาเล่มนี้นะคะขึ้นมา อย่าลืมเตรียมดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัดให้พร้อมนะคะ เมื่อนักเรียนพร้อมแล้ว คุณครูจะให้นักเรียนเปิดหนังสือทักษะภาษานะคะ หน้าที่ 1 นักเรียนสามารถดูเลขหน้าได้ที่มุมขวามือนะคะเมื่อนักเรียนเปิดเจอหน้าแบบฝึกหัดที่ 1 แล้ว เราจะมาเริ่มทำแบบฝึกหัดกัน แบบฝึกหัดที่ 1 เขียนวงกลม ล้อมรอบข้อที่เป็นคำตอบจากเรื่องน้ำใส 1 ข้อที่ 1 อยู่ตรงนี้นะคะ นักเรียนดูตามเมาส์ของคุณครูนะ 1. ลักษณะของน้ำใสในวันที่ไปหาภูผา กอไก่จะเป็นรูปน้ำใสใส่ชุดนักเรียน ขอไข่จะเป็นรูปน้ำใสถือกระติกน้ำ และข้อคอควายจะเป็นรูปน้ำใสกำลังเดินอยู่นะคะ เมื่อนักเรียนได้คำตอบแล้วให้นักเรียนใช้ดินสอวงกลมล้อมรอบข้อที่นักเรียนเลือกนะคะ โดยข้อ1เนี่ยคุณครูจะยกตัวอย่างให้ก่อน วันที่น้ำใสเดินไปหาภูผา น้ำใสถือกระติกผูกผมทรงน้ำพุ แล้วก็ติดโบสีชมพู ดังนั้นจะเป็นข้อขอไข่ค่ะ นักเรียนก็วงกลมให้กลมเลยนะ วงกลมล้อมรอบข้อขอไข่นะคะ เท่ากับว่าข้อนี้ถูกต้อง มาดูข้อต่อไปนะคะ ข้อที่2 สิ่งที่น้ำใสทำเมื่อไก่ตกใจ นักเรียนยังจำได้ไหมคะ เมื่อน้ำใสเดินเข้าไปในเล้าไก่ที่ภูผากำลังเก็บไข่อยู่นั้น ไก่ก็เกิดตกใจขึ้นมา น้ำใสทำยังไงกับไก่คะ ข้อกอไก่ ก็จะเป็นรูปน้ำใสนั่งยองๆ แล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษไก่ ข้อขอไข่ก็จะเป็นรูปน้ำใสนะคะ ยืนยกมือไหว้ขอโทษไก่ ส่วนข้อคอควายจะเป็นใบโบกที่กำลังแย่งน้ำแข็งกดจากน้ำใสอยู่ค่ะ นักเรียนลองทำนะคะ ครูให้เวลา 5 วินาที ให้นักเรียนลองฝึกทำได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ มาดูเฉลยพร้อมกันเลย คำตอบคือข้อกอไก่ค่ะ น้ำใสนะคะ นั่งยองๆ แล้วก็ยกมือขอโทษไก่รอบเล้าเลย ต่อมาค่ะ ข้อที่3 จำนวนของน้ำแข็งกดที่อยู่ในกระติกกอไก่ 2 แท่ง ขอไข่ 3 แท่ง คอควาย 4 แท่ง นักเรียนลองทำดูก่อนนะคะ ก่อนที่คุณครูจะเฉลยนะ ได้คำตอบแล้วนะคะ คำตอบก็คือ ข้อคอควาย 4 แท่ง เป็นของน้ำใส ภูผา ใบโบก และใบบัวค่ะ เก่งมากค่ะ เราจะไปในหน้าถัดไปเลยนะคะ ต่อมานะคะ นักเรียนเปิดหน้าที่2 แบบฝึกหัดหน้าที่2 ข้อที่2นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านคำสั่งให้นักเรียนฟัง และนักเรียนอ่านตามนะคะ 2. เลือกคำตอบจากคำที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง โดยเขามีตัวเลือกให้เราทั้งหมด 6 ตัวเลือกนะคะ เพื่อที่จะเอาไปใช้เติมด้านล่างนี้นะ มี 5 ข้อ มี 6 คำตอบนะคะ ครูรุ้งจะอ่านตัวเลือกให้นักเรียนฟังก่อน1ครั้ง นักเรียนชี้นิ้วตามอ่านตามไปพร้อมกับคุณครูนะ คำแรกนะคะ อ่านจากซ้ายไปขวาจากบนลงล่าง พ่อ เก็บไข่ ภูผาและน้ำใส ควานมิ่ง น้ำแข็งกด ใบบัวและใบโบก ต่อมาจะเป็นโจทย์นะคะ แล้วเราก็จะตอบคำถามตรงคำว่าตอบตอบด้านล่างนี้ โดยวิธีการตอบคำถามคือ เราจะเอาคำจากด้านบนนะคะ ที่เขากำหนดให้มาเติมลงไปในช่องว่างที่เขาให้มาตรงนี้นะคะ ดังนั้นเดี๋ยวข้อที่1เนี่ยนักเรียนทำไปพร้อมๆกับคุณครูก่อนเลย เป็นตัวอย่างนะคะ ข้อที่1ใครเป็นเจ้าของพายทะแนะ ตอบ คนที่เป็นเจ้าของพายทะแนะนะคะ ก็คือพ่อของใบบัวนั่นก็คือควานมิ่งค่ะ ดังนั้นเราจะตอบว่าควานมิ่ง ให้นักเรียนเขียนลงไปเลยนะคะ ในช่องว่างให้พอดีนะ ให้พอดีให้สวยงาม ควานมิ่งเป็นเจ้าของพายทะแนะ ข้อที่2เจ้าของพายทะแนะ เป็นอะไรกับน้ำใส ดังนั้นเรารู้แล้วนะว่าเจ้าของพายทะแนะเนี่ยก็คือควานมิ่ง ส่วนควานมิ่งน่ะเป็น พ่อของน้ำใสนะคะ เราก็จะเอาคำว่าพ่อมาใส่ตรงช่องนี้นะ ดังนั้นมาอ่านทบทวนคำตอบกันนะคะ ตอบเจ้าของพายทะแนะเป็นพ่อของน้ำใส ข้อ 3 4 5 คุณครูจะเริ่มให้นักเรียนฝึกทำเองนะ ดังนั้นตัวเลือกที่เราได้เลือกไปแล้วจะมี ตัวเลือก พ่อ ตัวเลือกนี้นะคะที่เราใช้ไปแล้วนะ พ่อกับควานมิ่งนะคะ ที่เราได้ใช้ไปแล้วนะ ต่อมาข้อที่3นะคะครูรุ้งจะอ่านโจทย์ให้กับนักเรียน และให้นักเรียนเนี่ยลองเลือกคำมาเติมก่อน ดังนั้นข้อที่3ข้อที่4ข้อที่5เนี่ยนักเรียนยังไม่ต้องเขียนก็ได้ ให้เลือกคำไว้ในใจก่อน เดี๋ยวพอครูรุ้งเฉลยดูว่าตรงกับนักเรียนหรือเปล่า ข้อที่3ค่ะ ภูผาและน้ำใสช่วยกันทำอะไรในเล้าไก่ ตอบภูผาและน้ำใสช่วยกันจุดจุดจุดในเล้าไก่ ตอนนี้ตัวเลือกก็จะมีคำว่าเก็บไข่ภูผาและน้ำใส น้ำแข็งกด ใบบัวและใบโบก ได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นเรามาช่วยกันตอบพร้อมๆกันเลย ภูผาและน้ำใสช่วยกัน เก็บไข่ ในเล้าไก่ถูกต้องค่ะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ เขียนให้สวยๆนะ ดังนั้นเราใช้คำว่าเก็บไข่ไปแล้ว เราก็จะไปเต้นไว้ อย่างนี้นะคะ ใช้ไปแล้วนะ จะเหลือ3ตัวเลือกแล้วค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อที่4ในกระติกน้ำแข็งของน้ำใสมีอะไร ตอบ ในกระติกน้ำแข็งของน้ำใสมี ให้นักเรียนคิดก่อนนะคะ เมื่อได้คำตอบแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันค่ะ ตอบในกระติกน้ำแข็งของน้ำใสมี น้ำแข็งกดถูกต้องค่ะ เป็นของชอบของทั้งใบโบกใบบัวน้ำใสแล้วก็ภูผาเลยนะคะ ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ข้อที่5แล้วทั้งสองก็เสียสละของอร่อย เรื่องนี้ทั้งสองคือใครและเสียสละของอร่อยให้ใคร ตอบทั้งสองคือจุดจุดจุดเสียสละของอร่อยให้จุดจุดจุด ตัวเลือกนะคะจะเหลือภูผาน้ำใสใบโบกและใบบัวค่ะ คุณครูให้เวลานักเรียนคิดก่อนนะคะ ได้คำตอบแล้วทั้งสองคือ ภูผา และ น้ำใส ส่วนเสียสละของอร่อยให้ ใบบัว และ ใบโบกค่ะ ของอร่อยก็คือน้ำแข็งกดนั่นเองที่ใบบัวใบโบกแย่งจากภูผาและน้ำใสนะคะสุดท้ายน้ำใสและภูผาก็เลยเสียสละน้ำแข็งกดให้กับใบโบกใบบัวอีกหนึ่งแท่งนั่นเอง เป็นความน่ารักของเพื่อนช้างกับ เด็กๆทั้งสองคนค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัดหน้าที่2นักเรียนลองกลับไปอ่านซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อมาการบ้านหน้าสุดท้ายนะคะ ครูรุ้งจะอธิบายการบ้านหน้านี้ หน้านี้จะเป็นการโยงคำกับภาพ ก็คือใช้วิธีการโยงเส้นนะคะ ด้านซ้ายจะเป็นคำที่เขาให้มา ส่วนด้านขวาจะเป็นรูปภาพค่ะ แล้วก็มีดอกไม้น้อยๆ2ดอกนะคะ ที่อยู่ตรงข้ามกันแบบนี้นะคะ ทั้งสองฝั่ง นักเรียนจะต้องโยงเส้นจากดอกไม้หนึ่งทางด้านซ้ายก็คือคำนะคะ ไปหาดอกไม้ทางด้านขวาที่เป็นของรูปภาพ ดังนั้นสิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมเลยก็คือ1ดินสอและไม้บรรทัดค่ะ ทางด้านซ้ายนะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะมาฝึกอ่านพร้อมๆกับคุณครูก่อนนะคะ เริ่มจากคำแรกทางด้านซ้ายมือ แคร่ แคร่ ตะกร้า ตะกร้า เล้าไก่ เล้าไก่ กระติก กระติก กระดึง กระดึง กระพวน กระพวน ต่อมาทางด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นรูปภาพต่างๆ ให้นักเรียนจับคู่โดยโยงเส้นจากดอกไม้ทางด้านซ้ายมาหาดอกไม้ทางด้านขวาค่ะ เราจะมาลองข้อที่1กันเลยนะคะ คำแรกค่ะคำว่าแคร่ นักเรียนดูจากภาพนะคะคำไหนที่เป็นแคร่ แคร่คือที่นั่ง พักทำจากไม้ไผ่นะคะ เมื่อนักเรียนได้แล้วได้คำตอบแล้วนักเรียนก็ใช้ไม้บรรทัดในการโยงเส้นค่ะ โยงให้ตรงนะคะ ต่อมาคำที่2ค่ะ ตะกร้า นักเรียนลองทำเองก่อนนะ ก่อนที่คุณครูจะเฉลยค่ะ เมื่อได้คำตอบแล้วนักเรียนโยงเส้นเลยค่ะ นักเรียนสังเกตดูนะ สังเกตจากภาพดู เพราะว่าด้านตรงภาพที่3เนี่ยไม่ใช่ตะกร้าเพราะว่ามันคือกระติกนะคะ ต่อมาคำที่3ค่ะคำว่าเล้าไก่ นักเรียนได้เจอเล้าไก่จากในภาพในบทเรียนแล้วนะคะ น่าจะจำกันได้ ดังนั้นนักเรียนโยงเส้นไปหาเล้าไก่ได้เลยค่ะ คำที่4ค่ะ กระติก นักเรียนลองโยงเส้นดูก่อนนะคะ ได้แล้วโยงเส้นไปหากระติกได้เลย ต่อมาค่ะ คำว่ากระดึง ดังนั้นจะมีสองคำที่มีลักษณะคล้ายๆกัน กระดึง กระพวน ก่อนที่นักเรียนจะโยงเส้นได้เนี่ยนักเรียนจะต้องดูว่ากระดึงคืออะไร กระพวนคืออะไรก่อนนะคะ ดังนั้นมาดูคำแรกเลยค่ะ กระดึงนะคะก็คือเป็นเครื่องโลหะที่มีลักษณะคล้ายๆกับกระดิ่ง เอาไว้แขวนอยู่บนคอสัตว์ เช่นพวกวัวควายหรือว่าช้างให้เกิดเสียงดัง กระดึงจะมีลักษณะใหญ่กว่ากระพวน กระพวนเนี่ยจะเป็นโลหะเล็กๆ เอาไว้แขวนที่คอสัตว์เช่นกัน ดังนั้นระหว่างสองภาพนี้กระดึงกับกระพวน กระดึงก็จะมีกระดิ่งที่ใหญ่กว่ากระพวนนะคะ เราก็จะโยงมาด้านล่าง ส่วนด้านบนจะเป็นกระพวนนะคะ ก็คือใบบัวเนี่ยเขาจะ ใส่กระพวน ส่วนใบโบกเขาจะใส่กระดึงนะคะ ให้เกิดเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอยู่ตลอดเวลา เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการโยงคำกับภาพวันนี้ นักเรียนลองตรวจสอบให้ดีนะคะว่านักเรียนโยงคำกับภาพถูกต้องหรือไม่ จบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัดในบทที่ 1 ที่คุณครูให้เป็นการบ้านไว้ทั้งหมด 3 หน้า จะเป็นหน้าที่ 1 2 และหน้าที่ 3 ให้นักเรียนได้ฝึกอ่านฝึกเขียน แล้วก็ลองทำทบทวนบทเรียนที่เราเรียนไปกันแล้วนะคะ บทที่ 1 เรื่องน้ำใส สำหรับวันนี้คุณครูรุ้งขอจบเพียงเท่านี้ก่อน แล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะ ในบทเรียนต่อไป อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าจะเป็นบทเรียนอะไร ต้องติดตามค่ะ สำหรับนักเรียนคนไหนที่ยังอ่านไม่คล่อง เขียนไม่คล่องนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนกลับไปฝึกอ่าน ฝึกเขียน กลับไปดูคลิปซ้ำ และเมื่อเปิดเรียนเรามาเจอกันนักเรียนจะได้เก่งขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องจบเพียงเท่านี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย